ฮะ ไม่ทันพิมพ์เลย
เบอร์เอาตังค์มา
ไอ้แก้วเหรอ
เออมึงเอามาเลยไอ้เหี้ยมึงจะหมกทำไมกูจะได้รู้ว่ามีเงินเท่าไหร่
สัตว์เอ้ย
อ่ะมีประมาณนี้นะครับ
เก็บไว้กินไว้ใช้บ้างไม่ได้เลย
เตรียมมาพอดีเยอะเลยพอดี
รอบนี้ได้รถ
พอดีกับคนที่มาเลยครับ
เอาเท่าไหร่
หมดมึงอ่ะ
หมดเลยเหรอ
เหลือเหลือไว้ใช้สักแสนนึง มึงจิ้มเอาแล้วกันมึงอยากได้คันไหนอ่ะ
รถอะไรอยู่อ่ะ
มึงส่งมาเท่าไหร่เนี่ย
เดือนนี้เหรอ
เออ
สี่สิบล้าน
เออก็เยอะ ตามไปจิมดิไอ้เหี้ย
เออแป๊บนึงเดี๋ยวโทรก่อน
ไหนเหี้ยจิมมายังเนี่ยไอ้สัตว์
ไอจิมมันติดต่อไม่ได้
มามาแล้ว
อ่ะนี่ไงมาแล้ว
ตังมาดิไอ้เหี้ยเลขหกหก
ขอบอกก่อนเลยนะครับ <laughs> ว่าวันนี้นะครับจะมีรถที่เข้ามาร่วมในการประมูลครั้งนี้เป็นรถหมดทั้งสิ้นเก้าคัน รถซิ่งสี่คันยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่การประมูลประจำประเทศ Familie City นะฮะประจำเดือนมกราคมปีสองห้าหกห้านะครับผม คันแรกที่ไม่ใช่คันไหนนะครับไม่ใช่รถแต่เป็นสิ่งที่ประมูลชิ้นแรกในค่ำคืนนี้คือกล่องจูนปลดล็อกแล้วพร้อมจูนในค่ำคืนนี้หนึ่งกล่องเริ่มที่ศูนย์บาทบิดขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น สูงสุดแค่หนึ่งล้านห้ามเกินนี้ใครพูดเกินล้านมาตบปากครับถ้าท่านพร้อมแล้วนับสาม สอง หนึ่งเริ่มครับผม
แดงล้านหนึ่งครับ
คิมหันสองล้านครับ
สองห้า
และขอแสดงความยินดีกับ เจ เค
แดงสามล้านครับ
แดงสามล้านครั้งที่หนึ่งแดงสามล้านครั้งที่สองและขอแสดงความยินดีกับ เจ เค มูลค่าสามล้านหนึ่งครั้งที่
แดงล้านสามล้านสองครับ
สามล้านสองสำหรับคุณแดงครั้งที่สี่สามล้านห้าสำหรับ เจ เค ครั้งที่สามและขอแสดงความยินดีกับ เจ เค มูลค่า สามจุดห้า ล้านเป็นประมูลรถคันแรก ไปเจอกับ เอส ยู วี ได้เลยครับผม อุ้ย
เฮ้ยในร้านสี่หมื่นเอง
โอ้ยไม่ใช่ครับผิดคันแล้วครับ จี หกสาม มากๆเหมือน จี หกสาม อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โคตรแรง อุ้ยเฮ้ยมันแรงจังอะ
ผมคุมไม่อยู่ครับทุกท่านผมคุมไม่อยู่
ปรับยังอะ
ปรับความเร็วหมดแล้วครับไม่แก้แล้วครับวิ่งเท่านี้เลยครับเอาอีกสักรอบหนึ่งเผื่อจะมองไม่ชัด อันนี้ที่มันแรงเพราะมันจูนแล้วนะครับอันนี้ทางเราจูนมาให้แล้วจูน test จูน test จูน test นะครับจูน test เฉยเลยดูพุ่งนะนะครับประมาณนี้นะฮะบาบัสคันแรกนะครับถ้าท่านพร้อมแล้วนับสาม สอง หนึ่งเริ่มครับผม
ดอมดอมสองล้านครับ
ดอมสองล้านครั้งที่หนึ่ง
แดงสามล้านครับ
แดงสามล้านครั้งใครนะครับ
ดีจีห้าล้านครับ
รถโคตรสูงอ่ะเอาง่ายๆเล่นภูเขานี่โคตรสบายอ่ะล้อแบบเนี้ย
ห้าล้านห้าครับซาเวต
ล้านหกครับดีจี
ขอแสดงความยินดีกับ ดี จี และขอแสดงความยินดีกับ ดี จี
ห้าจุดเก้าแบ็ค
ครั้งที่สี่ หกจุดสาม ดี จี ครั้งที่สามปิดประมูลเลขสี่ครับในเมื่อทุกท่านมากันแล้วนะครับครั้งที่สองเตรียมพร้อมไว้แล้ว
ใช่ครับตอนนี้ผมอยากได้นั่งสี่กับมอเตอร์ไซค์ครับ
ไปรับชมได้เลยครับผม
โอ้โหเสียง
อุ้ย
ซีเวีย เอส สิบห้า
เชดโดอุ้ยจุดแล้วอุ้ยนี่มัน feel นักแข่งเขาอากินะเลยอ่ะและเสียงท่ออุ้ยไม่เหมือนใครฟังเสียงใบโอดใบเขาเรียกว่าอะไรครับใบออดนะครับหรือว่าใบอะไรนะครับ
ใบท่อม
ใบท่อมท่านพร้อมแล้วนะครับเปิดที่ศูนย์บาทนะครับนับสามสองหนึ่ง
บัลเลอร์เธอสามหมื่นครับ
หนึ่งล้านยูเป็ดครับ
แดงสองล้านครับ
สองล้านครับ
สามล้านยูเป็ดหกล้าน
หกล้านฟิลเตอร์ครับ
หกล้านฟิลเตอร์ก่อนครับ
แปดล้านฟิลเตอร์ครับ
แปดล้านฟิลเตอร์ครั้งที่สามอีกนะ
สิบล้านฟิลเตอร์ครับ
สิบล้านฟิลเตอร์ครับไม่ทันแล้วและขอแสดงความยินดี
สิบเอ็ดล้าน ดี จี ครับ
สิบเอ็ดล้าน ดี จี มาอีกแล้วครับท่านอะไรครับ
สิบสองล้านฟิลเตอร์ครับ
สิบสองล้านฟิลเตอร์ครั้งที่สาม
สิบสามล้าน ดี จี ครับ
สิบสามล้าน ดี จี ครั้งที่สามเอาแล้วครับทะยานสิบล้านออกไปแล้วนะสิบล้านครั้งที่สองเท่านั้นรถซิ่งอย่าพลาดในแต่ละโอกาสของรถซิ่งครับเพราะว่านานๆมาทีนะนานทีทีหนนะ
สิบสี่ล้านยูเป็ดครับ
สิบสี่ล้านยูเป็ดนะสิบห้าล้าน ดี จี ไปแล้วและขอแสดงความยินดีกับ ดี จี มูลค่า
ใส่ไปดิ
สิบหกล้านยูเป็ด
สิบหกล้าน
สิบแปดล้านยูเป็ด
สิบแปดล้านยูเป็ด
สิบเก้าล้าน ดี จี
สิบเก้าล้าน ดี จี ครั้งที่สามและขอแสดงความยินดี
ยี่สิบล้านยูเป็ดครับ
ยี่สิบล้านยูเป็ดและขอแสดงความยินดี
ยี่สิบสองล้านยูเป็ด
ยี่สิบสองล้านยูเป็ด
ยี่สิบสามล้าน ดี จี
ยี่สิบสามล้าน
เอาเลยถ้ามึงเอายี่สิบแล้วมึงก็ได้คันหนึ่งไม่ได้แล้ว
ครั้งที่สาม
มึงเอาเลย
ยี่สิบสี่ล้านยูเป็ด
ยี่สิบสี่ล้านยูเป็ดไม่ยอมอ่ะคนคนเดียวสู้กับแก๊งเอามาดิครับครั้งที่ห้าเป็นประมูล
ใช่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้ดีจีน่าจะถึง
อยากได้แล้วกูเดาแล้วตอนแรกกูเดาแล้วนะ
โอ้เสียงอย่างแรงอ่ะคันต่อไปนะครับ
เดี๋ยวมันเหลือเงินอีกประมาณยี่สิบเดี๋ยวให้แม่งปั่นดีจี
อุ้ยอุ้ย
ไอสัตว์ดีจีเอาแน่ไอ้เหี้ยคันเนี้ย
ว้าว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 
เป็ดมันนี่
หายตัวโอ้รออะไรนะครับตำรวจครับสาธิตการยิงยางหน่อยฮะ
อะไรครับ
เหลือสิบเก้าจุดสอง
สิบเก้าจุดสอง
พอแล้วครับ
ไอ้รถแบบนี้ดีจีมันชอบเว้ยแต่ถ้าเกิดว่ามันเอาอ่ะกูอยากให้มึงตัดเงินมันหน่อย
ไม่เป็นไรครับถึงยางแตกดินลูกลังช่วยเพื่อนบนเขา
อ้าวฮัลโหลกูเหรอกูใช่ไหม โอเค
อากงห้าหมื่น
เริ่มครับอากงห้าหมื่นครั้งที่สาม
อากงห้าหมื่น
ครั้งที่สี่นิโคตินสองแสนครั้งที่สาม
ล้าน
โนบีสามแสน
เจ เค หนึ่งล้านสามจุดเจ็ดล้าน ดี จี ครั้งที่สี่ขอแสดงความยินดีกับ
อยู่เป็ดเอาอยู่เป็ดอยู่เป็ด
ดี จี มูลค่า
เพิ่มเพิ่มอีกแสนครับ
มันเอาเรื่อยๆเลยมันเอาเรื่อยๆเลย
สี่ล้านและขอแสดงความ
เพิ่มอีกแสนครับอยู่เป็ด
เพิ่มอีกแสน
ยูเป็ด สี่จุดสองล้านขอแสดงความดีกับ ดี จี มูลค่าสี่จุดสองล้านออฟโรดคันนี้
เพิ่มเพิ่มอีกล้านหนึ่งครับเพิ่มอีกล้านครับยูเป็ด
เพิ่มอีกแสน
หกจุดสี่ล้าน
อีกล้านหนึ่ง
หกจุดสี่ล้าน ดี จี ครั้งที่สี่
ยูเป็ดเพิ่มอีกล้านครับ
เพิ่มอีกแสนครับ
มันไม่เอาไอ้เหี้ย
ยังไงไอ้วะ
ครั้งที่สาม
เดี๋ยวพอละ
เจ็ดจุดห้าล้าน
อีกล้านหนึ่ง
ครั้งที่สี่
เพิ่มอีกล้านครับ
เพิ่มอีกแสนครับ
แปดจุดหกล้านอันนี้ไม่ตลกอะไรหรือเปล่าก็
พอพอเลยพอเลยพอเลย
เป็น และขอแสดงความดีกับ ดี จี ครั้งที่ ห้าเป็ดประมู
เอาสี่ใช่ไหมครับ
ลใช่ครับ ดูดิอุ้ยรถคันอื่นต้องชนนะคันนี้มันไปได้เลยอ่ะอย่างโกง
ยี่เราพลาด
ดีด้วยครับดีจี
ว่าสิบล้านมันเอาอ่ะ
เออเป็นไปได้มันเพิ่มเพิ่มรัวเลย
ไม่คิดเลย
ใช่
ไม่คิดเลย
ตอนนี้ออฟรถออฟรถออกออกไปสองแล้วนะคันต่อไปออฟรถคันสุดท้ายของงานแล้วนะฮะจิ๋วแต่แจ๋วไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับผม
อุ้ยเหี้ย
เชฟ
เชี่ยเบรกเบรกกึ๊บเลยเมื่อกี้
น่ารักมาก
ได้กูอยากได้
คิกคุอาโนเนะเฮ้ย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 
พุ่งเลย
เฮ้ยจิ๋วจะแจ๋วเฮ้ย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 
อยู่มาแล้วด้วย
มันพุ่งเวอร์ขนาดนั้นน่ะ
อันนี้จูนสุดทักลี่
พุ่งกูว่าแล้วไอ้สัตว์
พุ่งไปเลยหยอกหยอกอันนี้จูนสุดลองเอ็กครับหยอกครับหยอกอันนี้จูนสุดลองเอ็กเปิดที่หนึ่งแสนถ้าพร้อมแล้วนับสามสองหนึ่งเริ่ม
ล้านหนึ่งครับดีจี
สอง
ได้แสนหนึ่ง
สี่
เพิ่มอีกแสน
ห้า
เพิ่มอีกแสน
หกเจ็ดแปดเก้า
ดีจีเพิ่มไหมครับเก้าล้านแล้ว
เพิ่มไปดิ
เก้าจุดหนึ่ง
อ่ะ
สิบล้าน
สิบล้าน เจ เค ครั้งที่สามรถคันนี้เล็กจิ๋วและแจ๋วราคาไปสิบล้านแล้ว
สิบเอ็ด
ขอแสดงความยินดีกับ เจ เค ครั้งนี้
พวกแก๊งอื่นแม่ง
สองล้านแบ็คครับ
แม่งรอเอาแบบพวกรถรถประมูลรถแบบรถแรงๆ
สุดยอดมาก
และ
ขอแสดงความยินดี
สามครับ
แสน
ครั้งที่ห้าเป็ดประมูล
ยังไงนะ
ต่อไปเจอกับรถทำงานครับไปเบรกกันนิดนึงตัวแท้งฝั่งทนนะฮะมาอีกแล้วนะครับแท้งฝั่งทนนะฮะคุณแดง
แอ็ก
แซดดีสองล้านครับแอ็กสามล้านห้าครับ
สี่ล้านซาเวทครับ
ตัวกันประตู
สี่ล้านห้าครับ
รถทำ
และขอแสดงความยินดีกับคุณแอ็กมูลค่า
ดีจีไม่เอาแล้วเว้ยดีจีมันมีรถแล้ว
ร้อยโลครั้งที่
มาลายสี่ล้านหกครับ
ห้าติดประมูลครับไม่ได้นะครับโอ้แม่ตะกี้กำลังจะมีแบบหมาป่าใช่ไหมนี่คุณหมาป่าแล้วครับสี่ร้อยโลตามสามร้อยโลมาติดๆนะฮะถ้าท่านพร้อมแล้วเปิดที่ศูนย์บาทนับสามสองหนึ่งเริ่ม
คิมหันล้านหนึ่งครับ
แดงสี่ล้านครับ
แดงสี่ล้านห้าล้านสำหรับคิมหันและขอแสดงความยินดีกับคุณแอ๊กมูลค่าหกล้านหนึ่งแสนครั้งนี้ห้าเป็นประมูลไปไวนะครับไปไวเลขสี่นะครับคุณแอ๊กเลขเดิมต่อไป
อ๋อสัตว์ตกใจเนอะกูหลุดอีกแล้ว
ช่วยเพื่อน ขับซิ่งได้ขายยาได้อุ้มได้นี่ครับมาแม่คนเดียวเลยครับไม่เห็นแม้แต่เงาเป็นรถไร้เงานะฮะโอ้ยโอ้ยไม่รู้เหมือนกันครับแต่เปิดที่ศูนย์บาทถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนับสามสองหนึ่งเริ่มฮะ
เบลเลอร์สามหมื่นห้าครับ
เบลเลอร์สามหมื่นห้าครั้งที่สาม
โนบิล้านหนึ่ง
โนบิ
สองล้านครับ
คิดสองล้านครั้งที่สามและขอ
เจ เค สามล้าน
ซันสองล้านห้า
เจ เค สามล้าน
เจ เค สาม เจ เค สามล้านครั้งที่สาม
สามล้านห้าซัน
สามล้านห้าสามล้านห้า
เพิ่มอีกแสน
ครั้งที่สี่สามล้านหก เจ เค ครั้งที่สามและขอแสดงความยินดีกับ เจ เค
เพิ่มอีกแสน
สามเจ็ดสามจุดแปดและขอแสดงความยินดีกับ เจ เค มูลค่าสามจุดแปดล้านครั้งนี้ไปไวนะผมบอกแล้วเหลือรถอีกอื้อเลยครับห้าเป็นประมูล
เท่าไหร่วะ
สามจุดแปด
สามจุดแปดล้านนะครับเลขสี่ครับโอนด้วยครับผมขั้นต่อไปคือไฮไลท์ของงานในวันนี้ฮะนับสามสองหนึ่งเริ่มครับผมหุ้ย
ออดี้
อะไรอ่ะ
เฮียโรลิเปา
นี่ไงนี่คือออดี้
มัน โค้ดอะไรวะ
ตอนรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า
น้ำมันเป็นรถไฟฟ้าที่
รถไฟฟ้าที่กินน้ำมันในเมืองเหรอ
ต้องเติมน้ำมันนะฮะ
คันนี้ดี
นะครับไม่ใช้น้ำมัน
อยากได้คันไหนบอกลุงนะเผื่อลุงเขาไอ้นี่ให้เออ
นั่งสี่นะฮะนั่งสี่ขอบคุณมากครับนั่งสี่ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเปิดที่ศูนย์บาท
แต่รถไฟฟ้ามันเลี้ยวยากทุกคันเว้ย
สองหนึ่งเริ่มครับผม
เบลเลอร์สามหมื่นฮะ
เบอร์เทอร์สามหมื่นครั้งที่สามผมปิดให้เบอร์เทอร์เลยเบอร์เทอร์สามหมื่นครั้งที่สี่และ
สามล้านยูเป็ดครับ
สามล้านยูเป็ดครั้งที่
แบดสี่ล้านครับ
ห้า
สกอตหกล้านค่ะ
สกอตหกล้านไม่ยอมมาแล้วว่ะ
เจ็ดล้านสิบล้านแบดครับ
สิบเอ็ดล้าน
ฟิลเตอร์สิบสองล้านครับ
สิบหกล้านครับซาเวสิบหก
ล้านสิบหกล้านครั้งที่สาม
แบดสิบเจ็ดล้าน
สิบแปดล้านครับซาเว
มูลค่าสิบแปดล้าน
ล้าน
ครั้งที่และขอ
สิบเก้าล้านห้าเอ้ย
สิบเก้าสิบเก้าล้านยี่สิบล้าน เจ เค และขอแสดงความยินดีกับซาเวจมูลค่ายี่สิบเอ็ดล้านครั้งนี้ห้าปิดประมูลโอ้ยขอแสดงความยินดีกับซาเวจด้วยคันต่อไปเป็นรถซุปเปอร์คาร์ครับ
อันนี้แหละมึงเดือด
ซุปเปอร์คาร์คันแรกและคันเดียวในงานมาจากแบรนด์สุดดังอย่างโคลิเซกถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว
เชี่ยแบรนด์ที่นี่โคตรแรง
ได้เลยครับผมโอ้ย
เชี่ยแล้ววิ่งวิ่งวิ่งเท่ากับรถเลย
ปีกท้ายมันทำอะไรได้อ่ะ
ปีกท้ายเท่ากับรถ
คันนี้เอาคันนี้เอาคันนี้เอา
คันนี้ hypercar
นี่นะ
ซุปเปอร์คาร์
เด็กๆร้องไห้กันละงม
ไม่แรง
เด็กๆร้องไห้กันละงม
อันนี้จูนนะครับ
อ๋อมีอันนี้จูนแล้วครับเปิดที่ศูนย์บาทถ้ามีคนเปิดสามหมื่นผมนับสี่ให้เลย
เอาแค่ดูนี่ดูช้า
ปิดให้เลยด้วยสามหมื่น
รถแม่งหล่อ
งงไหม
ดูกลับนะช้ามึงเห็นหรอ
ถ้าท่านพร้อมแล้วนับสาม สอง
จะไปอุ้มไม่ work อะ
หนึ่ง เริ่ม
เริ่มเธอสามหมื่นห้า
โอเคล้านหนึ่งครับ
โนบีสองล้าน
ใช่ครับ
ดีจีห้าล้านคันที่สี่และขอแสดงความยินดีกับ
โน โนบีหกล้านโนบีหกล้าน
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ผู้ไม่เคยยอมใครเข้ามาละเฮ้ยดีจีตบปากเลยนี้เลยมึงไม่พูดสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบครั้งที่สามยี่สิบเอ็ดล้านและขอ
กูถามเดียวเอาเปล่า
และ ขอแสดงความยินดี
เอาเปล่า
ดีจี
จิม
มูลค่ายี่สิบสองล้านครั้งนี้
เออแล้วแต่เลยครับ
ไม่มีแสน
เจ เค
แสนครับ
ยี่สิบสองจุดสอง เจ เค นี่คือไฮไลท์ของงานซุปเปอร์คาร์คันเดียว
เออแต่ลุงแล้วผมไม่รู้ดีหรือเปล่า
ที่จะมาในงานนี้นะ
อาจจะกำก็ได้
ยี่สิบสองจุดสาม
แล้วแต่ลุงแล้วแล้วแต่ลุงเลย
และขอแสดงความยินดีกับ ดี จี มูลค่า ยี่สิบสาม ยี่สิบสองจุดสาม ล้านครั้งนี้ห้าเป็ดประเมิน
กระเป๋ากระเป๋าเลยครับ
ตีมันชนะมึงเอารถมันมาก็ได้
เก้าครับผม
ไม่ยากเลยให้มัน
หนึ่งศูนย์เก้า
แล้วกู เจ เค แล้วกูอยู่ในอัมเบอร์วันนะครับกล่องสุ่มมาแล้วนะครับถ้าท่านพร้อมแล้วนับสาม สอง หนึ่งเริ่มครับเปิดที่ศูนย์บาท
โอ้ยขอบคุณครับ
สามหมื่นอะไรนะครับใครล้าน
ฟิลเตอร์สองล้าน
แดงชอบ
ฟิลเตอร์สองล้านคันที่สาม
แดงสามล้าน
ฟิลเตอร์หกจุดห้าคันที่สาม
แอดเจ็ดล้านห้าครับ
ครั้งนี้ห้าเป็ดประมูลมาเลยครับมาเปิดเลยครับมาเปิดเลยครับมาเปิดเลยนีนีโร่หนึ่งนีโร่สอง
นีโร่
แท็กแท็กหน่อย
ฟูเรียครับฟูเรียนะ
ทำร้ายใจเจ๊งหน่อยเว้ย
เอามาเฮ้ยผลึกกล่องจูนเฮ้ย
เจ๊งครับเจ๊ง
เจ๊ง
ครับเจ็ดล้านกล่องจูน
เจ็บหน่อยนะครับ
เจ็บ
เจ็ดเอ็ม
เขาให้ของในในกล่องสุ่มดีนะครับคุณ
ดีดีครับดีครับ
เป็นไงบอกแล้วแต่เขาแค่ได้ผนึกเองอ่ะคันต่อไปคันที่สาม
เดี๋ยวนี้จิมน่าจะส่งเยอะสุด
ถ้าพร้อมแล้วนับสามสองหนึ่งมาครับผม
หมายถึงถ้าลองจากผมนะ
โดนกูแน่
เยี่ยแล้วเนี่ย
รถคันนี้เป็นรถรุ่นคลาสสิกครับไฟหน้าสามารถเปิดปิดได้นะครับลงรถปิดใครชอบครับ
เซเว่น
Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับผมถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนับสามสองหนึ่งเริ่มครับเริ่มเทิมสามหมื่นคันที่สาม
บรรลุเธอห้าหมื่นฮะ
มูลค่าห้าหมื่น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบเอ็ดล้าน
ล้านสิบสี่ล้าน
สิบห้าล้านสกอต
สิบห้าล้านสกอตขยี้มา
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบยี่สิบสองล้าน เจ เค ครั้งที่สี่และขอแสดงความดีกับ เจ เค มูลค่ายี่สิบสองล้าน อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น
แบบอารมณ์แบบว่าแบบพี่โนก็ชอบไอจงไอจอนลุงอะไรเงี้ยแบบสายญี่ปุ่นอะอายุเป็ดอย่างเงี้ยก็เกียร์ เอส สิบห้า เห็นปะ
เอ เค นะครับเก้าครับ
คือถ้าชอบมันก็จบครับคือต่อให้มันกำมันก็ขับหล่อไง
รถซิ่งคันสุดท้ายครับในค่ำคืนนี้นะฮะใครว่าแท็กมันคันนี้มันกว่าถ้าท่านพร้อมแล้วไป
มันจริง
เอากูตายเลยเริ่มเพิ่มสามหมื่นคีสองล้านครั้งที่สามและ
มาลายสามล้านครับ
ครั้งที่สี่และขอต้อนรับกับมาลายมูลค่าสี่ล้านครั้งนี้ห้าเป็นประมูลไม่ทันแล้วครับ อุตส่าห์หลบแต่ก็ไม่พ้นสี่ร้อยโลครับสามสองหนึ่งเริ่ม
คิมหันสามล้านครับ
เนเวอร์หกล้านครับหกจุดเจ็ดครับ
คิมหันนี่รวยนะ
และขอแสดงความยินดีกับซาเวทมูลค่าเจ็ดล้านครั้งนี้ห้าเป็นประมูลต่อไปครับรถแหลกแจกโชคกล่องสุ่มที่ทุกท่านลอยคอรอคอยมาอีกกล่องแล้วนะครับ
ไอ้เบิร์ดไปซื้อ
มาเป็นตัวเลือกมาด้วยนะฮะอ่ะครั้งนี้นะไป
ซื้อเท่าไหร่
ถ้าท่านพร้อมแล้วนับสามสองหนึ่งสำหรับกล่องจูนแป๊บนึงครับโอนหรือยังฮะซาเวท
ฮัลโหลครับเอ่อกล่องจูนเมื่อกี้ที่ได้มาขายไหมครับ
เดี๋ยวขอคุยกับแก๊งก่อนแล้วกันครับ
อันนี้แก๊งอะไรครับ
บี เอส ครับแบงค์
โอเคครับกล่องสุ่มถ้าพร้อมแล้วนับสามสองหนึ่งเริ่ม
ถ้าจะขาย ทักมานะครับ
ได้ครับได้ครับ
แอนดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ก็เดี๋ยวเขาคุยกับแก๊งก่อน
แสนครับ
ฟิลเตอร์หนึ่งล้านครับ
ผมเล่นเต้นผมเล่นเต้นครับขอโทษขอโทษขอโทษมึงเมาแหกมากสองล้าน เจ เค อันที่สาม
สี่ล้านฟิลเตอร์ครับ
ฟิลเตอร์มูลค่าสี่ล้าน
ฟิลเตอร์ห้าล้านครับ
และขอแสดงความยินดีกับคุณแอคมูลค่า ห้าจุดห้า ล้านคุ้มมากๆสำหรับกล่องสุ่มครั้งนี้ห้าปิดประมูลคุณแอคครับเชิญเลยครับเจ็บไม่จำขอซ้ำอีกรอบแน่ๆ
ฟูเรียครับฟูเรีย
ตีเจ็ดตีแปดอ่ะช่วยเชียร์หน่อยแล้วเชียร์หน่อยแล้ว
เนโล
กองจูน
เนโลก
กอง
กอง
จูน
เซ
กองจูน
เอาผ่านเอาผ่านเอาผ่านโอ้ยห้าจุดห้าล้านออกไปแล้ว
เฮียได้ราคาถูกด้วย
ผมบอกแล้วโคตรคุ้ม
ได้แจกความ
ที่หาที่ไหนไม่ได้แล้ว
ได้ได้กำไร
แล้วครับสุดยอด
จูนขายป่ะของจูนขายป่ะ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่เท่าไหร่
แจกของจูน
ผมขอคุยกันเองก่อน
กล่องจูน
ได้ครับคุณโรเบิร์ต
มาแล้วครับกล่องจูนนะฮะกล่องจูนมาแล้วครับให้ประมูลนะฮะทุกท่านพร้อมแล้วรับสามสองหนึ่งเริ่มฮะแดงหนึ่งล้านครั้งที่สี่
สามล้าน
โนบีสามล้านห้าครับ
เปิดเมื่อกี้มี
ขอแสดงความยินดีกับ
อะไรดีสุดอะ
เจ เค มูลค่าสามจุดหกล้านครั้งนี้
น่าจะเป็นแท็กดีสุดค่ะ
อ๋อแท็กดีสุด
ใช่
ครั้งนี้
รองจากนั้นก็พวกเนโรฟูเรียอะไรอย่างนั้นแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็มีรถ
เป็นประมูล
รถอะไรนะครับขออีกที
มามาผมเหรอเนี่ย
ไอ้รถที่เป็นรถ
อย่าอย่าว่าพิธีกรครับโอนมาเลย
อ๋อร้อยห้าสิบโล
เปิดแล้วนะลุกขึ้นมาเอากล่องจูนนะครับ
จูนร้อยห้าสิบ
ตัวแทน เจ เค
ไอ้เบิร์ดเอาดิเบิร์ดของกูมันเต็ม
โอเคครับเรียบร้อยครับ
ไอ้ลุงกล่องไอ้กล่องสุ่มดีสุดคือแท็กที่เหลือคือเหี้ยหมดเลย
ต่อไปรถทำงานครับเจอกันและขอแสดงความยินดีสี่ล้านโลจบเจ็ดล้านเลยนี่เจ็ดห้าล้านโคตรคุ้ม
เบิร์ด
ห้าเป็นประมูล
อะไรนะ
เอส สิบห้าออกไปเท่าไหร่
เอส สิบห้าออกไปยี่สิบห้าไงยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ล้านครับ
เออยี่สิบสี่
อ่ะคันนี้เป็นคันสุดท้ายของงานแล้วนะครับรถซิ่งคันสุดท้ายถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนับสามสองหนึ่งไปรับชม
พอวอลเกอร์
ซูเปอร์ เพิ่งเคยเห็น เอ เก้าสิบ อุ้ยเสียง
พี่กรณ์ตำรวจขอดูหน้าหน่อยครับ
เริ่มครับผม
บอลเลอร์เซอร์สามหมื่นห้า
บริษัท
ดูแสนนึงครับ
หนึ่งแสนห้าสิบ
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
สิบเก้ายี่สิบสกอต
แดงสิบเก้าครับ
สิบเก้ายี่สิบสกอต
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ลำยี่สิบหกครับ
มึงมีไหมเนี่ยมึงมี
ยี่สิบแปดล้านดีจีเฮ้ย
ลำยี่สิบเก้าครับ
เจ้าเหรอ
เออต้อง
สามสิบล้านดีจี
ลำสามสาม
พอป่ะ
พอ
ครั้งที่
สามสี่
และขอแสดงความดีกับ เจ เค
ลำสามเจ็ด
ลำสามเจ็ดแต่มึงหมดแล้ววะ
เป็นสิบเลยนะ
จุดหนึ่งจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งไป
เจ เค ครั้งที่สี่
ลำสามแปด
สามแปดจุดหนึ่ง
สามแปดจุดหนึ่งและขอแสดงความดีกับ เจ เค มูลค่า สามสิบแปดจุดหนึ่ง ลำ
สามแปดจุดสาม
และขอแสดงความดีกับ เจ เค มูลค่า สามสิบแปดจุดสาม ล้าน ครั้งนี้ห้าเป็นประมูล
หนึ่งสองห้าหนึ่งสองห้าเออ
ในส่วนของการประมูลในค่ำคืนนี้ก็ก็มีกล่องสุ่มเพิ่มมาอีกสองกล่องฮะสองคนสุดท้ายนะครับสามสองหนึ่งเริ่ม
ฟิวเตอร์สองล้าน
แอดดูล้าน
ล้านหนึ่งครับ
ฟิวเตอร์สามล้านหกล้านฟิวเตอร์
แปดล้านครับ
ขอแสดงความดีกับคุณฟิวเตอร์
มันยืมไม่ได้ดิ
ครั้งนี้
ประมูลอะ
ห้าปิดประมูลครับ
กูว่าโดนดิ
คนต่อไปกล่องที่สองนะครับ
กระเป๋าอะไรนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วนับสามสองหนึ่งเริ่มฮะ
ถ้าเป็นสองล้านครับ
เดี๋ยวสามสี่
สองล้าน
เดี๋ยวให้
โนบีสามล้านโนบีห้าล้าน
และขอแสดงความยินดีกับซาเวตมูลค่าหกล้านครั้งนี้
ต้องเพิ่มเงินแก๊งแล้วอ่ะ
หกสองซาเว
เหมือนส่งไม่ครบอ่ะ
หกสองซาเวตครั้งที่สามและขอแสดงความยินดีกับซาเวตมูลค่า เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านครั้งนี้
อย่าง ซี สี่สาม คันเก่าผมก็ไม่เอาผมเอา facelift facelift ข้างในมันเป็นจอดิจิตอลไงเขาเข้าใจความหมายใช่ไหม
เป็นคุณฟิวเตอร์ครับเปิดก่อนนะฮะเนโร่เนโร่
กล่องหนึ่งนะ
บักกี้ครับบักกี้
ฟังไม่รู้เรื่อง
บี เอ็ม เอ็กซ์ ครับ
เนโร่
บักกี้ครับบักกี้
ฟังไม่รู้เรื่อง
ผู้เดียวครับผู้เดียว
บี เอ็ม เอ็กซ์ ครับ
ฮะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
ไม่ใช่
มัดแต่งมัดแต่งครับควยเช็ดโดโคตรคุ้มต่อไปครับ
อย่างรถไฟฟ้าที่ชอบคันไหนอ่า
อ้าวเชียร์หน่อย
ชอบไทคานครับแต่พอแบบมันมีคนใช้มันมีคนใช้งานมามันมีคนใช้งานมารีวิวก็ไม่ชอบนะครับเพราะว่าแบบมันไม่ค่อยดีอ่ะ
มาเริ่ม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 
ร้อยห้าสิบโลไปแล้วครับผมคุ้มมากเลยเจ็ดล้านอ่ะค่ำคืนนี้ก็ประมาณนี้ครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับและ
เบิร์ดเบิร์ดมารถ
ใช่ครับเรารถเซิร์ฟหลักนะครับรับหน้าเวทีนะครับเซิร์ฟหลักเราออกได้เลยครับ
ผมกำลังขับรถมาเชื่อเอ้ย
ขอลองซูเปอร์หน่อยดิ
คันไหนเอาคันไหน
ซูเปอร์ครับกลับบ้าน
ป้าซูเปอร์
คันจะต้องเกือบสี่สิบล้านอ่ะ
โคตรที่
กลับได้เลยครับตอนนี้ เจ เค ได้คันเดียวใช่ไหมครับคันเดียว
ไอ้เหี้ยสวยนะ
แต่ก็แรงอยู่นะเฮ้ยแรงแรงไม่ได้แต่งนะเนี่ย
ไปไง เอาพอเบรกแล้วเงียบเลยอะฮัลโหล
ฮะ แต่เราต้องมีไงมึงก็เลือกเอามึงจะเอาคันไหนแค่นั้นอะ
ทำไมเงินแก๊งน้อยจังวะ
ส่งไม่ครบหลายคนเลยไอ้เหี้ย
ดีป่ะนะคันเนี้ย
ก็ดีแต่ว่าเบรกไม่ดี มันยังไม่จูนนะ อันนี้ยังไม่จูนไม่แต่งคือคือแบบรถเสกมาเมื่อไงมึงลองนั่งไปส่งไปดิ